ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประกันชีวิตทำไมหัวหน้าครอบครัวจำเป็นต้องมีประกันชีวิต สมมุติถ้า วันนี้รายได้ของเราต้องขาดหายไปสัก 10% คิดว่าพวกเราก็คง ปรับตัวได้ไม่ยากนะครับ แต่จะจัดการอย่างไรถ้าหากรายได้ของเราต้องขาดหายไปทั้ง 100% เชื่อว่าทุกวันนี้ที่พวกเราทำงานหนักทุกคนถึงแม้จะเหนื่อย ขออย่างเดียวขอให้ครอบครัวมีความสุข นั่นก็เป็นความสุขของพวกเราแล้วที่ว่าจริงไหมครับ ด้วยเหตุนี้ทุกวันนี้จึงยอมทำงานเหนื่อยเพื่อพวกเขา ถ้าจะเหนื่อยอีกสักนิดแล้วสามารถประกันความสุขของพวกเขาได้นั้นเป็นความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป ถ้ามีหนทางที่เป็นไปได้เราสามารถทำได้เชื่อว่า ทุกคนคงไม่ปฏิเสธ หนทางที่ว่านั้นมีจริงและสามารถทำได้ง่ายๆและไม่ยุ่งยากเลย เพียงแต่เรานำรายได้ที่เราเคยได้เจียดออกมาสัก 10-15% เพื่อสร้างหลักประกันความเสี่ยงให้สำหรับตัวท่านเอง นั่นหมายความว่า ทุกวันนี้ที่พวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่สุขสบายได้เพราะมีเราอยู่ แต่หาก เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อเราไม่อยู่แล้วพวกเขาก็จะยังสามารถมีชีวิตอยู่ มีความสุขต่อไปได้ เมื่อถึงเวลานั้นเงินที่เราเจียดออกมานั้นมันจะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ให้เขามีความสุข ต่อไปได้